ได้ครับเตรียมจองที่นั่งไว้ครับเตรียมพร้อม พยายาม
นี่เจี๊ยบเซอร์วิสนครปฐมเลน A ครับหนุ่ยเป๋อสุพรรณเลน B ครับ
เป็นรุ่นที่แรง ถ้ามีหกเนี่ย
รอบสี่คัน โอ้ย โอ้ย
น้อยครับรถน่าจะมี
หนุ่ยเข้ารอบครับ
นี่ครับเก้าเจ็ดเก้าศูนย์ครับ
เก้าเจ็ดเก้าศูนย์ยกด้วยนะครับสองร้อยสาม ห้าหนึ่งสาม หนึ่งหก เจสวิตรถเสียการออกข้ามเลนนะครับ